สวัสดีค่ะ FC วันนี้วันที่ 12 มิถุนา 2568 นะคะ วันนี้มาอัปเดตบ้านกันค่ะ บ้านพลังรัก บ้านอุ่นไอรัก ของแม่สากับพี่ดิ้งนะคะ วันนี้ช่างฝ้าก็เข้า อันนี้ไม่ใช่รถช่างนะคะ เป็นรถที่เจ้าของเป็นรถเจ้าของบ้านที่ไม่ช่วยทำอะไรเลย กินข้าวก็ไม่เก็บจาน
เผ็ดเผ็ด อร่อย กินข้าวตอนบ่ายโมงอร่อยมาก
ช่างวาเจ้าเก่าค่ะ ช่างวาทำประตูนะคะ ช่างวาทำประตู กินข้าวบ่ายโมงเลยแม่สาก็กินข้าวพร้อมเพื่อนซื้อส้มตำซื้อปลาเผาเอ้ยไก่ย่างวันนี้มีไก่ย่างไม่มีปลาเผา มากินกัน เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ว่าได้อะไรกันแล้วบ้าง อันนี้ช่างวาเขาเททับหลังเสร็จแล้ว นะก็รอปูนเซ็ตตัวสักหน่อย แล้วเขาก็จะก่อต่อขึ้นไป ในระหว่างนี้ก็จะต้อง ติดประตูห้องน้ำใช่ไหมช่างวา ติดประตูห้องน้ำแล้วก็เชื่อมไอตัว คานค้ำหลังคาข้างบนตรงช่องเหมือนช่องเล็กๆอย่างนี้นะคะ แต่ว่าฝั่งนี้มันเตี้ยมันต่ำ ก็เลยไม่ต้องค้ำ ก็เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้
แต่จะเร่งทำตรงนี้ก่อนเลย
<laughs> จะทำประตูให้เสร็จก่อนใช่ไหม
เพราะเขาจะติด ป้า
อ๋อ เร่งทำไม่ทันฝ้า
ต้องทำตรงนี้ให้เสร็จก่อน
มีช่างฝ้าเข้าแล้วนะคะ ห้องนี้ กำลังทำ ขอดูหน่อยนะ สวัสดีค่ะช่าง
กินข้าวแล้วบอก
<laughs> ช่างกำลังทำงานอยู่ค่ะ ขอถ่ายคลิปหน่อยนึง ให้อัปเดตให้เห็นความใกล้จะเสร็จความสำเร็จของพวกเรานะคะ
กินข้าวแล้วเป็นไร
ทีมช่างฝ้าพ่อท็อปหามาให้นะคะ เป็นพ่อท็อปจัดการให้นะ นี่ในครัว วางโครงเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เขาทำกันช่วงเช้านะคะ เราไม่ทำฝ้าหลุมนะคะ ทำเป็นฝ้าเรียบธรรมดา ว้าว ห้องน้ำก็เสร็จแล้ว ที่เราคุยราคากันไว้กับพ่อท็อปนะคะ ไม่ได้รวมฝ้าห้องน้ำก็คือ 42,000 ตรงนี้ ตรงห้องน้ำตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาจะคิดกันเท่าไหร่ แต่ไม่น่าแพงมากหรอกค่ะ น่าจะอยู่ราวๆรวมๆแล้ว น่าจะสัก 45,000 บวกลบก็คงไม่เกิน 1,000 หรอก คิดว่านะ ตรงนี้มันเล็กอะ <laughs> เดี๋ยวไปต่อราคากับพ่อเจ้าท็อปเอา นี่ ห้องน้ำ พรุ่งนี้ช่างไฟก็จะเข้านะคะ ใกล้จะเห็นความจริงแล้ว ถ้าเสร็จฝ้าเสร็จประตูก็จะเหลือแค่ปูพื้นแล้วก็ทาสีนะคะ แล้วก็ทำเคาน์เตอร์ครัว ก็จะทำเคาน์เตอร์ครัว ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ถ้าเราไม่ทำหรูหราจน เกินความสามารถ ก็น่าจะเสร็จไวๆ ก็ได้อยู่ไวๆนี่แหละค่ะ พร้อมอยู่แล้ว จริงๆแล้ว ถ้าแบบว่าเราไม่มีบ้านอยู่ก็คือพร้อมอยู่ได้แล้วแหละ ไม่ต้องมีฝ้าก็ได้ ไม่ต้องปูพื้นกระเบื้องก็ได้นะคะ เมื่อก่อนแม่สาก็อยู่กับพ่อกับแม่ก็ไม่ได้ปูกระเบื้องไม่ได้อะไร นี่เลย ตอนนี้ช่างฝ้ากำลังวางโครงฝ้าที่ห้องนอน ห้องนอนเจ้าดิ่ง
นักแรง พอจะได้เงินเพิ่มหลายเนาะ
ช่างวาเร่งทำประตูแม่สาไปซื้อ อุปกรณ์พวกปลั๊กไฟพวกไฟอะไรมาแล้วก็ซื้อประตูห้องน้ำมาให้ช่างด้วยนะคะ อยู่ตรงหลังกระบะแหละ ไม่มีความสามารถที่จะขนลง แต่ถ้าไม่มีใครจริงๆก็ขนลงได้นะ
ที่ท่านทำท่านรับ ท่านละ โอ้มีของมัด สาร
บ้านพลังรักน่าอยู่มากเลย ขอบคุณทุกๆคนนะคะ
สองคนละไว้ตัวไหนแล้วเนาะ
ขอบคุณ กำลังใจจากพี่ๆทีมเชียร์ แล้วก็ผู้ที่สนับสนุน ทั้งซื้อของแล้วก็ให้ตังมานะคะ พี่แนนแล้วก็มีพี่ๆหลายๆคน มีป้านาย มีพี่พะเยา ทุกคนช่วยกันเติมค่าประตูมาคนละพันสองพัน ขอบคุณมากๆเลย <laughs> ถึงแม้ว่าจะมีคนมองว่าบ้านเรานะ เหมือนบ้านบริจาคหรืออะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยอ่ะทุกๆคนก็ ที่ช่วยกันเติมตรงนี้คนละนิดคนละหน่อย อย่างน้อยแม่สาก็มั่นใจว่าทุกๆคนก่อนจะเติมตังให้แม่สาเอามาทำตรงนี้รู้จักแม่สามาแล้วนะคะ รู้จักแม่ชมพู่ดีแล้ว 5 ปีแล้วที่พวกเราอยู่ด้วยกัน ที่พวกเรารู้จักกัน เพราะฉะนั้นแม่สามั่นใจว่าพี่ๆที่ ช่วยแม่สาสนับสนุนแม่สา เขา ช่วยเพราะความตั้งใจและช่วยเพราะความรู้ที่ว่ารู้จักตัวตนของแม่ชมพู่แล้ว ไม่ได้ช่วยเพราะความพลาดความพลั้งเผลออะไร
แต่ว่าได้ยินนะเป็นไรห้อง
นี่เลย
ก็เรามาทาง
เดี๋ยว ทับหลังที่ช่างวาเทไว้ตรงขอบข้างบน เซตตัวเขาก็จะก่อปูนขึ้นไปข้างบนอีก ก่ออิฐขึ้นไปข้างบนอีกจนชนขอบเหล็กข้างบนนะคะ
มาห้อยกับบัวบ่ฮอดครึ่งมือแล้ว
อ้อ เดี๋ยวยังไม่ได้พาไปดู ช่างวากินข้าวอิ่มแล้วก็ เขาจะมาทำตรงนี้ เขาจะมาเชื่อมตรงนี้ค่ะ ตรงช่องใหญ่ๆตรงหลังคาเนี่ยค่ะ อันนี้มัน เจ้าตัวโครงฝ้าบัง ถ้าโครงฝ้าไม่บังก็คือจะเห็นว่า จาก ขอบปูนซีเมนต์เนี้ยไปถึงหลังคาถึงคานเหล็กนะคะ มันจะเป็นช่องว่างใหญ่ๆอยู่ เดี๋ยวช่างวาก็จะ เอาเหล็กมา ตั้งตั้งตั้งแล้วก็เชื่อมเพื่อที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ เพื่อให้มันแข็งแรงอะค่ะ ตอนนู้นนะเขาทำยังไม่เสร็จ วันนี้เข้ามาแล้วระหว่างรอให้ทับหลังเซ็ตตัวก็มาเชื่อมตรงนี้แล้วก็มีติดประตู อีกไม่นาน ก็จะเสร็จแล้ว วิวข้างนอกสวยมากเลย พามาดูวัวกัน อากาศดีนะคะ วันนี้ไม่ถึงกับร้อนจัด นะ จริงๆแล้วอากาศไม่ได้ถึงกับร้อนจัดหรอก แต่ว่าเมษานี่ เหงื่อโชกเลย <laughs> อาจจะเป็นเพราะเสื้อผ้าที่เราใส่ด้วยก็ได้นะ ไม่ค่อยระบายดีเท่าไหร่ บ้านเพื่อนบ้านก็ไม่ได้อยู่ไกลนะคะ อากาศดีมาก เดี๋ยวอีกสักพักเขาก็จะดำนากันแล้ว พอ ฝนตกเยอะๆ เขาทำนาเสร็จก็ ข้าวก็จะเขียวเต็มทุ่ง พอใกล้ถึงหน้าหนาวสักเดือนตุลาข้าวก็เหลืองแล้วนะคะ ก็จะหอมข้าวกัน บรรยากาศน่าอยู่สุดๆเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนขี้อวด ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รักน้องคนนี้นะ ขอบคุณค่ะ